สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นี่สิพามาเคลียร์ไข่พี่น้อง <laughs> เห็ดเผาะกำลังออก ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หมาน เฮาสิหมานบ่หมาน เห็นแล้วเด้อค่ะ มายามอยู่ 4-5 มื้อเลยค่ะ มื้อนี้ก็เห็นแล้ว ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน ไข่แรกแหกหมานพี่น้อง ไข่เห็ดเผาะเด้อค่ะนี่ เห็ดเผาะนะคะ ก็นี่ค่ะ นี่ สองไข่นี่ นี่ นี่ นี่ก็หัวแต่ขึ้นพี่น้อง หัวแต่ขึ้น นี่อีกไข่หนึ่ง นี่ค่ะ นี่ นี่กำลังอ่อนๆ เลย นี่ก็มี เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะ มาแล้ว มาแล้ว ถ่ายรูป กำลังขึ้นหลาย โอ้ย นี่ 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 นี่ก็แม่นนี่ นี่ก็แม่นนี่ แม่นเบิดเลยนี่ บ่ได้เอากระสอนมาเด้อค่ะ มือนี่ล่ะ ง่ายสุดนี่ เห็นบ่ นี่ ไข่นี่ ทอดอย่างม่วนจ้ะ ไข่นี่ก็แม่น นี่ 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 เดี๋ยวตามหาพ่อใหญ่จัดเปิดนะคะ พ่อใหญ่จัดเปิดไปโรงเรียนแล้วเด้อค่ะ ไปวันแรกนะคะ ฮ้องไห้วืกวืกวืกพี่น้อง ตอนออกไปนี่บักอย่างโกเด้ บ่มีฮ้องบ่มีหยัง แต่เวลาแม่นี่สิออกมาผัดฮ้องไห้ <laughs> เป็นเรื่องปกติธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง นี่สอง นี่อีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่คะนี่ ว้าย โอ้ย จักเม็ด สามเม็ด โอ้ นี่ นี่ว่าหนูเม็ดน้อย นี่ค่ะ โอ้ เม็ดหนึ่ง โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ เม็ดหนึ่ง มีอีกบ่ นี่ นี่ก็แม่นนี่ สองเม็ด โอ้ย น้ำ น้ำ นี่ก็แม่น เนี่ย พี่น้อง นี่ ไข่น้อย โอ้ มันก็บ่ใหญ่เด้อนี่ กำลังขึ้นนี่ ขึ้นนี่ 1 เม็ด ไข่นี่ ไข่นี่ นี่ มีไข่ ได้น้อยก็ได้หลายแล้ววะพี่น้องนี่ ได้แกงกินแล้ววะ อุ้ย ไข่ยังใหญ่อะ โอ้ ไข่ยังใหญ่แท้ยะ นี่เด้อ ไข่นี่ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย นี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น อุ้ย นี่ก็แม่นนี่ โอ้ ติโถ นี่กำลังไปออก อู้ กำลังออกใหม่ อู้ ไป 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 อู้ นี่ นี่ นี่ก็แม่นนี่ กำลังออกใหม่พี่น้องเอ้ย นั่น นั่น นี่เด้อ นี่ นี่ บ่ได้ขูดปานใดเด้นี่ เห็ดละโงกขาวยูคา เห็ดยูคา นี่ก็แซ่บคือกันแหละพี่น้องนี่ หวานๆ นี่ นี่ โอ้ คุบ่ล่ะ บ่เอาดอกเลยก็ 1 เม็ด จัดไป 1 เม็ด
มีนู่นหลายอยู่ด้วย
โอ้ย อีพ่ออีแม่ อย่าใส่มือมักง่ายเด้อครับพี่น้อง นี่ค่ะ วังหนึ่งเปิดขึ้นมา นั่น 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 สามไข่พี่น้อง โอ้ อ่อนๆ แกงให้ลูกสาวกินมื้อแลงนี่ ลูกสาวมักแฮง น้องอิงอิง มาพรวนดินซื่อๆ นี่ล่ะ
นี่นะ ไข่แบบนี้
เก็บเลยพี่ เก็บเลย แบ่งกัน แบ่งกันเก็บ เคลียร์ดินให้เขา ไข่ใหญ่แฮงยะ อุ้ยยะ ไข่อีหยังจังสิใหญ่คักแท้ยะ เกือบส่ำเหรียญเลย อย่าช้า บ่ต้องมาถามพิกัดเด้อ <laughs> พิกัดปิดไว้ อย่าบอก บ่บอกไผว่าติ หูนู่นก็มีพี่น้อง หัวแต่ออก กำลังอ่อนๆ มื้อนี้ยายสุเพียรบ่ได้มานำเด้อค่ะพี่น้อง ยายสุเพียรลาวไปปลูกมัน โอ้ย อีนูนตายก็มี นี่ นี่ อุ้ย นี่ค่ะ ไข่หนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ ไข่หนึ่ง อุ้ย อุ้ย ว่าแต่ไข่เห็ดเผาะ บ่แม่นเด้อตัวนี้ อันนี้มันเป็นเห็ด เห็ดเบื่อ เห็ดตับอิหยังอันเด้อ <laughs> เก็บก็ต้องระมัดระวังนำเด้อจ้า บ่แม่นเด้อนี่ โอ้ อันตราย เห็ดเผาะยักษ์ <laughs> เออ อันตรายเด้อพี่น้อง เวลามาเก็บเห็ดเผาะนี่ ระมัดระวังแน่เด้อค่ะ นี่คือเห็ดเผาะที่อยู่ในป่า อยู่คาบ้านผือ <laughs> ระวังแน่เด้อจ้า กะปาดเค้กก่อนพี่น้อง ปาดเค้กก่อน นี่ เห็นบ่ อร่อย คือตับบ่พี่น้อง คนแน่เขาไปย่างเด้อ ไปย่างใส่เกลือใส่รสดี เห็นอยู่ได้ นี่ได้ นี่ นี่ มันเห็ดพี่น้อง โอ้ย กระสอนก็มีได้ เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไปคุณสง่า โอ้ เราเห็นสองไข่สามไข่แล้วนะ นี่ไง อย่าว่าเด้อจ้า อุ้ย เหยียบไข่หนึ่ง ตาย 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 มันมาจังใดของหนึ่งนี่ มันมาจังใด มันจังบ่เห็นเห็ด อุ้ย นี่ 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 อีกไข่หนึ่ง นี่ สองแล้ว อุ้ย อุ้ย พี่น้อง มึงนี่ว่านี่ นี่ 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 อุ้ย นี่ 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 สองไข่แล้วนี่ ดอกหนึ่ง นี่ อู้ ไข่น้อย ไข่น้อย เป็นสดๆ ด้วย นี่ นี่ หนึ่งไข่ อีกบ่
เอา
เก็บกระสอนได้เด้อพี่น้อง เก็บกระสอนได้ในดง ไผผู้เอามาถิ่ม หลงถิ่มไว้ในเหง้าไม้ ถึงบ้านล้างเห็ดเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้ได้ส่ำนี้ค่ะ ชั่งแล้วได้ประมาณ 4 ขีดค่ะ ตัวนี้มันเน่าบ่ ยังได้อยู่พี่น้อง เบิ่งค่ะ ไข่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ส่ำเหรียญบาทเลยนี่ ใหญ่กว่าเหรียญบาทอีก นี่ค่ะ เห็ดเผาะของปีนี้เด้อค่ะ งามแฮง มื้อแลงเดี๋ยวสิแกงแซ่บๆ ให้ลูกกินเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าจั่งใดก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ มื้ออื่นก็สิเข้าดงเข้าป่าอีกคือเก่าล่ะค่ะ ก็สิไป